ทริปนี้เบกจะพาเพื่อนไปตามรอยนักท่องเที่ยวต่างชาติกันค่ะ ที่นี่ก็คือวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม อยู่สนามหลวงกรุงเทพมหานครค่ะ ใครๆก็รู้จัก แต่ก็ไม่ค่อยเห็นคนไทยไปเที่ยวกันเท่าไหร่เลย เบกเอารถมาจอดที่สนามหลวง ที่จอดเยอะมากๆค่ะ ให้เพื่อนเดินออกมาทางวัดมหาธาตุจะมีอุโมงค์ให้เราเดินลอดผ่านขึ้นไปถึงทางเข้าวัดพระแก้วเลยค่ะ และเราก็ถึงประตูมณีนพรัตน์ทางเข้าวัดพระแก้วแล้ว
ให้เราเตรียมบัตรประชาชนนะ เข้าฟรี
แต่ถ้าเป็นต่างชาติค่าเข้าชม 500 บาทค่ะ ตามมาค่ะทุกคน เบกจะพาทุกคนไปทัวร์ ในวัดพระแก้วจะมีภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรามเกียรติ์ที่วาดออกมาได้ยาวที่สุดในไทยเลยค่ะ และในวัดนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระแก้วมรกตที่สร้างจากหยกเขียว ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเรา และความพิเศษของพระพุทธรูปองค์นี้ เป็นพระพุทธรูปองค์เดียว ซึ่งจะมีการเปลี่ยนเครื่องทรงตามฤดูกาล มีทั้งหมด 3 ชุดนะคะ ชุดฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ โดยผู้ที่จะทำการเปลี่ยนเครื่องทรง จะต้องเป็นพระมหากษัตริย์เท่านั้นนะคะ และข้างหน้าไปก็คือพระแก้วมรกตแล้วนะคะ แต่เราไม่สามารถเข้าไปบันทึกภาพได้นะคะ เราจะบันทึกภาพได้เฉพาะบริเวณรอบนอกเท่านั้น เพื่อนสามารถเข้าไปกราบไหว้ขอพรท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตได้เลยค่ะ ในวัดแห่งนี้จะไม่มีพระภิกษุเพราะถูกสร้างขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวัง และเป๊กก็จะพาเพื่อนมาดูปราสาทนครวัดจำลอง ซึ่งสมัยรัชกาลที่ 4 ท่านทรงโปรดให้สร้างขึ้นมา แต่แล้วเสร็จในรัชกาลที่ 5 ค่ะ เมื่อ 4 ปีก่อนเราคงจะเคยได้ยินข่าวว่าทางวังได้ขุดเจอตุ๊กตาหินอ่อนเกือบ 100 ตัวเลยนะคะ พอดีทางพระบรมมหาราชวังต้องการซ่อมแซมทางเดิน จึงขุดพบเจอเข้า พบว่าเป็นตุ๊กตาสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะ ในหลวงเราก็เลยโปรดให้เอาขึ้นมา ประดับในวัดพระแก้วเหมือนเดิม ถ้าเพื่อนมาก็จะเห็นตุ๊กตาอยู่ตามทางเดินเต็มไปหมดเลยค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพระบรมมหาราชวังแล้วนะคะ ซ้ายมือเบคก็คือพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ซึ่งเป็นทางที่เราจะออกแล้วนะคะ ด้วยสถานที่ที่อยู่ในเขตพระราชฐาน การเข้าชมวัดพระแก้วนั้น จะต้องแต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ กฎระเบียบเขาจะเน้นเรื่องชุดที่เราใส่เป็นหลักนะคะ เสื้อจะต้องไม่แขนกุด ไม่เอวลอย ไม่บาง ส่วนกางเกงต้องเป็นขายาวเท่านั้น และกิ้งไม่ได้ ห้ามใส่กระโปรงสั้น กระโปรงต้องยาวคลุมเข่าลงไป ส่วนเรื่องของรองเท้าไม่ได้มีระบุไว้นะคะ การถ่ายภาพเราสามารถถ่ายนอกโบสถ์ได้ ภายในอุโบสถไม่สามารถถ่ายได้นะคะ ที่นี่เปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา 8:30 ถึง 4:30 นะคะ ถ้าเพื่อนจะมาเตรียมตัวให้พร้อมเลยค่ะ ในเรื่องของความร้อน ร้อนมากๆค่ะ แต่คุ้มที่เราได้มากราบพระแก้วมรกตและได้ถ่ายรูปสวยๆ คุ้มแล้วค่ะ แถมคนไทยไม่ต้องเสียตังค่าเข้าเลย ถ้าเพื่อนชอบคลิปที่เบคทำฝากกดติดตามและกดหัวใจไว้นะคะ เที่ยวง่ายๆกินคุ้มไปกับ beckteejourney แล้วคลิปหน้าเบคจะพาเพื่อนไปต่อวัดอรุณ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ